จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
มาถึงเขาสามมุขนะคะ ชมวิวเขาสามมุขขี่วนอยู่สามรอบ นี่ค่ะ สูง เมืองชลบุรี ประมาณนี้นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะ เขากำลังก่อสร้างสงสัยทำอะไรเอ่ย ล็อกรถ ถึงหาดบางแสนแล้วจ้า จะนอนที่นี่สักสองคืน แล้วก็ไปต่อ นักท่องเที่ยวเยอะๆแต่พรุ่งนี้ไม่มีร้านค้านะคะวันอังคารจะมีแค่วันนี้ เที่ยวคนเดียวก็สนุกเหมือนกันค่ะ ถึงหาดบางแสนแล้วค่ะนี่ บรรยากาศตอนบ่ายสามประมาณนี้เลย เที่ยวคนเดียวก็สนุกเหมือนกัน นักท่องเที่ยวเยอะมากเห็นไหมนี่ แล้วก็มีร้านค้าเต็มเลยแต่พรุ่งนี้วันอังคารไม่มีร้านค้านะคะ ได้มานั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลแล้วไปต่อกันที่อื่นอีกสองวันนะคะวันนี้ตอนนี้ขอพักที่บางแสนก่อน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า บรรยากาศตอนเช้าวันอังคารที่บางแสนจ้าไม่มีร้านค้านะคะวันนี้เป็นวันหยุด ของร้านค้านะคะวันอังคาร นี่ค่ะพามาดูบรรยากาศตอนเช้า มาดูน้ำทะเลใสๆกันค่ะ ว่าน้ำทะเลจะใสจริงไหม เมฆหมอกก็ยังจางๆนะคะ ตอนนี้เวลาหกโมงห้าสิบสี่ค่ะ โล่งมากชายหาดโล่งมาก น้องเขาก็มาเดินดูน้ำทะเล เราก็จะเดินดู บรรยากาศก็จะประมาณนี้ว้ายน้ำทะเลใสมาก วันนี้น้ำใสมากค่ะเพื่อนๆดู คลื่นไม่แรงนะคะตอนเช้าคลื่นก็จะสงบแบบนี้ นี่ค่ะ น้ำทะเลใสมาก เราสามารถลงไปเล่นได้นะคะเขาก็มีทุ่นกันไว้อันนั้นก็เป็นโป๊ะ นี่ค่ะเราจะไปเดินขึ้นโป๊ะกันนะ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศที่สงบ นี่แหละค่ะเหตุผลที่ฉันชอบทะเล ก็จะเป็นประมาณนี้ ทะเลฤดู นี้ก็จะน้ำใสๆประมาณนี้นะคะ น้ำใสจริงๆ ใสมากนี่ไหมใสจริงๆค่ะ ไปเดินขึ้นโป๊ะกัน ตะวันกำลังขึ้นนะคะ นี่ ถ้ามันแดดไปกัน เมื่อวานนี้ออกมาตอนบ่ายสามร้อนมาก